วันนี้ลูกค้าทักมาซื้อเสื้อตอนตี 3นะฮะ แอดมินก็เลยต้องตื่นมาแพ็คสินค้าให้กับลูกค้าเอง ระหว่างแพ็คสินค้าเนี่ยแอดมินก็จะใส่ถุงมือด้วยเพื่อป้องกันเสื้อผ้ามีรอยขีดข่วนนะฮะ ตอนนี้ทางเพจของเราเนี่ยมีกล่องแบบใหม่นะฮะ ก็คือกล่องสีดำนะฮะเป็นกล่องใหม่ที่ กำลังจะเริ่มใช้กันก่อนที่เราจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยก็ต้องมีการเช็คตำหนิเช็คสินค้าให้กับ ลูกค้าก่อนทุกครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเสื้อใส่เข้าไปในกล่อง ใส่ป้ายการ์ดขอบคุณ แล้วก็ใส่ลงไปในกล่องลูกฟูกอีกทีนะฮะ เป็นกล่องเก่านะ มัดเชือกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่ซอง bubble กันกระแทกนะฮะ ถึงเราจะใส่กล่อง 2 ชั้นแล้วก็ยังใส่ bubble กันกระแทก เพื่อไม่ให้กล่องด้านในเสียหายนะครับ หลังจากนั้นก็ติดเทปให้เรียบร้อย วันนี้ลูกค้าเนี่ยให้ส่งด่วนไลน์แมนก็เลยใส่ถุงหูหิ้วให้อีกทีหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็รอพี่ไลน์แมนมารับสินค้าส่งให้ถึงมือลูกค้านะครับ